ครับคุณวิทย์อาจารย์การว่าคณะสภากาชาดจังหวัดครับเช่นเดียวกับวันนี้นะครับโครงการตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยนะครับ
ได้จัดทำโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทย เพื่อเด็กนักเรียนในชนบทขึ้น
นะครับอย่างที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่ นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับวันนี้ที่น้องๆนักเรียน
เช่นเดียวกับวันนี้นะครับโครงการตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยนะครับ กี้ที่ถามอาจารย์เนี่ยว่าสั้นขนาดไหน
นะครับเรามีน้องๆที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตา สามพันสองร้อย นะครับสำหรับโครงการในวันนี้นะครับไม่ใช่
เราก็มาถึงมาปุ๊บได้ปุ๊บก็ตากันเข้าไปเลยสมัยก่อนสองร้อยเราก็เยอะแล้วเจนแล้วก็เข้าไปสามร้อย
ที่นี่เนี่ยสองพันห้าร้อยกว่า
หมายถึงว่าแว่นนะ เขาเป็นพลาสติก กระจกมันหนัก
นะแต่ความคม
นะครับมีโอกาสเรียนรู้การดำเนินชีวิตเช่นเดียวกับเด็กทั่วไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ